ด้วยแล้วก็แกบอกว่า
ค่ะ
คือตอนนี้ก็คือชักเมื่อเช้าแล้วก็ให้ยาระงับชักไปก็คือ
ค่ะ
นอนดีขึ้นเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ชัวร์สาเหตุแต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนเย็นกลับมาเหมือนเมื่อวาน
จ้ะ
ก็อาจจะให้ยาระงับชักแบบกินก็คือสงสัยเรื่องของ โดนอาจจะโดนรถชนหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อไม่มีค่ะเพราะว่าน้องอยู่กับพี่มาตั้ง
อาจจะแบบ อ๋อ
อยู่เกือบ10 วันแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ
แล้วอยู่คือเช้ามืดของวัน
ออกไปข้างนอกไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะเลี้ยงระบบปิดจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงตอนเย็นนะคะ
ค่ะ
ว่ายังไงถ้าเกิดดีขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะให้ยากินระงับชักแบบต่อเนื่องอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องให้ฟื้นขึ้นมาก่อน
อ๋อ ค่ะคือว่าไม่ต้องให้กลูโคสเข้าเส้นอะไรใช่ไหมคะ
ที่จริงก็ต้องให้อะค่ะแต่ว่าแมวมันตัวเล็กมาก
อ๋อ คือที่ไม่ให้เพราะว่าน้องตัวเล็กเกิน
ไม่มัน
ดูที่น้ำหนักเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คือแบบว่าเส้นเลือดเขาอะมันเล็กเกิน
อ๋อคือหาเส้นเลือดไม่เจอแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ไม่ หาเส้นเลือดได้ค่ะแต่ว่าเข็มที่แทงเส้นเลือดอะมันใหญ่
อ๋อค่ะค่ะ เออดูนอนอะเอ็นดูจังเลย คือแบบวันที่เขาป่วยนั้น พี่ตื่นเช้ามืดมาเห็นเขานอนนิ่งอยู่แล้วก็ว่าเออถ้าเขาไม่ไหวก็จะปล่อยให้เขาไปนะคะแต่บังเอิญ10 โมงก็ยังไม่ไป ก็เลยเออพามาหาหมอเถอะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ตัวเล็กเอ้ยลูก จี๊ด เออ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 เนี่ยกระตุกเป็นช่วงๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แปลกจัง